มงคลทั่วไทยไหว้99พระธาตุเจดีย์นะครับผม ข้างในจะเป็น พระธาตุเจดีย์ของกรุงเทพนะครับภาคกลางภาคตะวันออก ภาคอีสานภาคเหนือ แล้วก็ภาคใต้นะครับ เป็นของสำนักพิมพ์มติชนนะครับของข่าวสด อันนี้ของกรุงเทพนะครับ ในส่วนของกรุงเทพ ภาคกลางนะครับ ภาคอีสาน แล้วก็ภาคเหนือ แล้วก็ ภาคใต้นะครับ ความหนา124หน้านะครับ